ครับเรียนท่านประธานในพิธีนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ผู้นำชุมท้องที่ท้องถิ่นผู้แทนกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำ กลุ่มบริหารการใช้น้ำต่างๆนะครับ รวมถึง บริษัทที่ปรึกษาในพื้นที่นะครับทั้งในพื้นที่และในส่วนกลางเจ้าที่ของกรมชลประทานรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของกรมชลประทานนะครับผมนายสุรชาติมาลศรีผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการนะครับก็ ซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลของงานศึกษางานจ้างในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านประธานที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในการประชุมในวันนี้นะครับซึ่ง ถือว่าเป็นการประชุมปัจฉิมนิเทศ โครงการศึกษาความเหมาะสมการปรับปรุง โครงการชลประทานขนาดกลางในเขตจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็อยู่ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาโป่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับก็เป็นเรื่องของโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อาบนะครับ ในส่วนอ่างเก็บน้ำแม่อาบเนี่ยก็ถ้ามองในเชิงของการบริหารภายใต้ กรมชลประทานก็จะอยู่ในพื้นที่ของ ฝ่ายส่งน้ำรักษาที่ 5 โครงการชลประทานลำปางนะครับก็จะมีความจุอยู่ที่ 7.5 ล้านลูกบาศก์เมตรพื้นที่ชลประทานประมาณ 8,500 ไร่นะครับ บริการภาคประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 36-37 ปีมาแล้วนะครับก็คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 นะครับทั้งนี้นะครับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำภายใต้ โครงการดังกล่าวเนี่ยก็ได้ มีการบริหารจัดการมา ได้เป็นอย่างดีพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังมีอยู่นะครับอาทิเช่นเรื่องของปัญหาน้ำต้นทุนน้อย การปลูกข้าว ได้ปลูกข้าวเฉพาะนาปีอย่างเดียวเพื่อดูแลอาจจะไม่ค่อยได้ทำหรือไม่ค่อยได้มีผลผลิตเท่าไหร่นะครับรวมถึงด้านล่างของตัวอ่างเก็บน้ำแม่อาบแห่งนี้ก็จะมีฝายทดน้ำเป็นช่วงๆไม่น้อยกว่า45 แห่งปัจจุบันก็มีการชำรุดเสียหายไปนะครับ เรื่องของอาคารความมั่นคงของตัวอาคารก็อาจจะต้องดำเนินการ พัฒนาอยู่เป็นระยะนะครับทั้งนี้ทางบริษัทที่ปรึกษานะครับก็ได้ดำเนินการศึกษาและวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปัจฉิมนิเทศโครงการดังกล่าวนี้นะครับซึ่งนะครับ เราก็ได้ รับเกียรติจากท่านประธานมาให้ข้อมูลข้อคิดเห็นด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการประชุมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปผลการศึกษาความเหมาะสมหรือที่เรียกว่าปัจฉิมนิเทศโครงการนะครับในส่วนของ การทำงานครั้งนี้ก็ถือว่าอยู่ภายใต้กระบวนงานของการประชาสัมพันธ์มวลชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากดียิ่งในการศึกษาโครงการที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงานในภาคสนามหลายๆครั้งที่ทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของที่ปรึกษาได้มาลงในพื้นที่นะครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากประชาชนหรือกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่นะครับ การคัดเลือกโครงการเนี่ยก็ต้องขอกล่าวว่า เรามีการคัดเลือก3โครงการที่จะต้องมาทำวางแผนศึกษาความเหมาะสมพร้อมจะเตรียมออกแบบในรายละเอียดขั้นต่อไปนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำแห่งที่1นะครับก็คืออ่างเก็บน้ำแม่ทะนะครับอ่างเก็บน้ำแม่ทานรวมถึงแห่งนี้นะครับก็คืออ่างเก็บน้ำแม่อาบอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับก็ คาดว่านะครับ จากการศึกษาความเหมาะสมแล้วก็จะนำเรียนในรายละเอียดของการปัจฉิมนิเทศในครั้งนี้ก็จะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดนะครับโดยบริษัทที่ปรึกษาให้ทางผู้เข้าร่วมรับฟัง นะครับ ความคิดเห็นรวมถึงมาร่วมประชุมครั้งนี้พร้อมทั้งตอนท้ายก็คงจะมีเรื่องของการเสนอแนะ ข้อมูล นะครับข้อเสนอแนะ วัตถุประสงค์เสนอแนะความต้องการต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือเป็นสิ่งที่บริษัทที่ปรึกษาจะต้องไปปรับแก้ปรับแต่งในครั้งสุดท้ายอีกครั้งนะครับรวมถึงอาจจะท่านประธานอาจจะให้เกียรติในการแนะนำหรือให้นโยบายต่างๆหรือทิศทางการปฏิบัติของโครงการนี้ต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ ผมขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ให้เกียรติกล่าวเปิดประชุมปัจฉิมนิเทศ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อาบอำเภอเถินจังหวัดลำปางแห่งนี้ต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ